ในกล่องนี้มีของหนึ่งอย่าง
จ้ะ
ฝั่งนู้น จะต้องโกหกสองคนโกหกคนหนึ่งพูดจริงใคร
ใช่
อ่ะ
ก็ได้ไม่มีการเตรียมกันก่อน
เออ
ใช่
ฝั่งนี้จะมีเวลาในการสืบสวนหนึ่งนาที
ค่ะ อ่า
โอ้โห
คนที่พูดความจริงก็ต้องพูดความจริงทั้งหมดส่วนคนโกหกก็ไปให้สุดเสร็จปุ๊บฝั่งนี้จะมีทาง
ใช่
ต้องถ่าย
มีทายว่าใครพูดจริง
อ่า
โอเค
ไม่ได้ยากอะไรนะคะอ่ะเริ่มต้นคุณอันนี้เริ่มก่อนเหรอ
ยายต้องเลือก ใช่หนึ่งกล่องหมายเลขหนึ่งถึงสี่
ใกล้ตัวอันสี่ก็ได้สี่สี่สี่
อ่าเดี๋ยวเราสามคนมาดูกันว่าในกล่องนี้คือสิ่งของอะไรนะคะ
ไว้แต่แล้ว
โอ้ย
โอ้ย เฮ้ย
โอ้ยฉันกลัวไป
ลงทุนนะ
โอ้โห ปิงปองค่ะ
มันคือสบู่ค่ะ
อ่า
สบู่เหรอครับซึ่งตอนแรกเราอุ้ยกับเขาด้วย พี่บัตรคะ
อุ้ย
เอ้ยแม่อย่าพูดสิ
ฉันกลัวงูยางอ่ะเธอ
งูยางของเจนนี่ค่ะ
ช่อดอกไม้ค่ะ
เป็นช่อดอกไม้
ค่ะ
โอเค ค่ะ
ค่ะ
งูยางตัดทิ้งไปก่อนนะคะถ้าเป็นงูยางจริงเจนนี่จะต้องลองกรีดออกมาแล้วค่ะ
อ๋อเหรอ
ค่ะ
งูยางมันชินแล้วไงหนูเห็นก็ไม่กลัว
ดอกไม้สีอะไรคะ
สีแดงค่ะ
สีแดงเป็นช่อ
เป็นช่อค่ะ
ลักษณะการห่อเป็นยังไงคะ
ก็เป็นเป็นช่อเหมือนดอกไม้รับปริญญาค่ะ
นั่นสิคะแบบกระดาษที่ห่อมันเป็นทรงไหนครับ
เป็นสีแดงหมดเลยค่ะเป็นเป็นเป็นเหมือนฟอยล์สีแดงแดง
เป็นสีแดงหมดเลย
เวลาให้ขึ้นข้างซ้ายลงข้างขวาค่ะ
นั่นดอกไม้จันทร์แม่
ขึ้นข้างซ้ายลง
อ๋อเป็นสีแดงหมดเลยเป็นดอกไม้พันธุ์อะไรคะ
เป็นดอกกุหลาบค่ะใช่
เป็นดอกกุหลาบมีใบเยอะไหมคะ
ไม่ไม่แทบจะไม่มีเนี่ยค่ะมีแต่ดอก
ในในในทำมือให้ดูหน่อยสิครับว่าชอบมันมันเท่าไหร่
ประมาณประมาณเท่านี้ค่ะ
อุ้ยใช่เหรอใช่ดอกไม้เหรอ
อ๋อเหรอความกว้างความกว้าง
ใช่ประมาณนี้ค่ะ
ความกว้างความกว้าง
ว่ามันจะบานอยู่อย่างเงี้ยค่ะข้างบนบาน
โอเคใส่ไม่ได้ค่ะของคุณตอบว่าอะไรนะ
อืม
ใส่ไม่ได้
คะ
สบู่ค่ะ
ค่ะ
สบู่โอเคตอบฉะฉานอาจจะเป็นเรื่องจริง เป็นก้อนเป็นเหลวเป็นอย่างไรคะ
เป็นก้อนก้อนเดียว
เป็นก้อนก้อนเดียวมีภาชนะอยู่ในนั้นไหมคะ
อ่า
ภาชนะไม่มีเลยเป็นก้อนก้อนเดียววางเฉย
แกะห่อหรือยัง
แกแล้ว
สี
เป็นก้อนเนี่ยเป็นก้อนเลย
สี
ทำไมก้อนเดียวอ่ะ
สีขาวค่ะ
ตอนนี้เท่าเท่าที่มองนะคะอยากจะตอบว่าเห็นงู
อ่า
แต่ไม่ใช่ในกล่องนะคะใน
ค่ะ
ของหนูเหรอ
ของเจนนี่ ช่วยรับกวน ขอลองขอลองช่วยนะช่วยนั่งดีๆนิดนึง
งูอะไรอ่ะงูดินป่ะ
งู
ทางส่วนของดอกไม้ดิฉันขอทิ้งไปก่อนแล้วกันงูเนี่ยเจนนี่ควรจะต้องลองกรีดกว่านั้นเพราะว่าเจนนี่เห็นงูแล้วมันจะต้องอุ้ยอย่างนี้เพราะฉะนั้นดิฉันขอตอบว่าสบู่ค่ะ
อุ้ย
เอา มันสบู่เฉย
ทำไมยายไม่เชื่อแม่ล่ะลูก
เออเลยค่ะ
โอเคอ่ะเฉลยนะดิฉันขอตอบว่าสบู่ค่ะ
อ๋อสบู่
ค่ะ
สบู่อ่ะเจ้าของคำตอบ
สิ่งที่เห็นก็คือ สบู่ไหมคะ
ค่ะ
สบู่ไหมคะคุณยาย
สบู่สบู่
ไม่ใช่ค่ะ
มันก็
แหละ
ไม่ใช่ค่ะ
คือมันก็คือสบู่
เออเห็นไหม
เจนนี่มันเคยตอนไหน
โอ๊ยตายอ่ะแบบแบบปิ่วไปปิ่วไป
หนูเลือกหมายเลขสองค่ะ
ได้ค่ะ
อีปิงปองตอน ปลอมปลอมไม่แต่ตอนนี้กูว่าพี่ผัดไทยอ่ะคิดอะไรไม่ออกแล้วนิ่งนิ่งพยายามคิดอยู่พยายามคิดอยู่นี่ว่า
ใช่ แนะนำแล้วก็ให้เราตอบฉีกนะแม่ให้เราแบบบอกฉีกนะ
เออ
เออ
ไม่ฉันกำลังคิดเรื่องฟืนไฟ
อ๋อทำไมแม่
อุ้ย
ไม่รู้ว่าถ้าในนี้ยังไงอะตายกันหมดอะ
โอ้ย
เออ
ถ้าเกิดยิ่งใส่ใหญ่กว่านี้นะ
นะอืมเป็นไปได้
โดนไฟเข้าให้นะมึงบึ้มอะ
ยายคืออะไรคะ
ไส้กรอกอีสาน
ปิงปอง
ลูกโป่ง
ลูกโป่งอ่ะพี่ผัดไทยขามันคืออะไรคะ
ลูกโป่ง
ตอบซ้ำไม่ได้ไหม
มาแย่งคำตอบกูทำไมล่ะ
ก็ไม่รู้ ก็ไม่รู้อะดิ
แล้วกูจะไปฟืนไฟยังไงล่ะ
แม่ก็คิดเลยหนูยื้อเวลาไว้ให้
โอ๊ ยตายแล้ว
แม่คืออะไรคะ
เออไม่ต้องคิดใหม่แล้ว
ลูกโป่ง
กบ
กบเหรอคะกบแล้วมันเกี่ยวฟืนไฟยังไงคะ
ถ่านไฟฉายตากบไงมึง ถ่านไฟฉายตากบไงใส่แล้วมันมีฟืนไฟไฟมันติด
อ๋อ โอเค ยายไส้กรอกอีสานย่างมาแล้วหรือยัง
ย่างมาแล้วค่ะ
ย่างมันมายังไงอะ
อยู่ในจานค่ะ
อยู่ในจานเหรอปิงปองลูกโป่งสีอะไรโอ้ย
ลูกโป่งมีสองสีสีเหลืองกับสีฟ้า
มีกี่ลูก
สองนะที่เห็นน่ะ
เป่ามาหรือยัง
เป่ามาแต่ว่ามันใหญ่ได้อีก
อ๋อทำเป็นคิดทำเป็นคิดแต่รู้คำตอบอยู่แล้วแต่ทำเป็นคิดแม่ขาลูกโป่งสีอะไรนะ
สามสีเอ้ย
เออเลยอ่ะมันเก่ง
แก แก
อ๋อลูกโป่ง
ลูกโป่งจริงๆกูไม่เคยโกหก
อ๋อเหรอ เป่ามาแล้วเหรอ
เป่ามาแล้วที่กูเห็นก็คือสองว่าจะอาจมีสามหรือเปล่าเหมือนที่แม่เห็นเออ
เออ
เมื่อกี้กูถือแล้วเบา
ไส้กรอกอีสานเนี่ยดูจากน้ำหนักในการถือมาแล้วเนี่ยมันน่าจะมีความหนักของจานมาด้วยแต่ว่ามันมันดูเบา
อ่า
เออส่วนแม่ฟืนไฟแล้วแม่ตอบเป็นกบอ่ะแม่ไปขี้เลยนะคะ
เออ
แม่ไปขี้ หนูตัดแม่ทิ้งเลยเนาะแม่เนาะ
ก็เชิญ
ฉันขอตอบว่าลูกโป่ง
อ่าลูกโป่งน
อ่า
อ่า
ะ
อ่า
คำเฉลยนะคะ สิ่งที่อยู่ในกล่องนี้ก็คือ หนึ่งสอง อ่าประจันเจนนี่หนึ่งคะแนน
เอ
เหลืออยู่สองกล่องค่ะพี่ผัดขา
ค่ะแม่หนึ่งกับสามค่ะ
สามค่ะ
ได้เลย
และสิ่งของในหมายเลขสามคือ โอ้
อุ้ย
โอ้
อืม
มันยังไงวะ
ต่อทั้งสาม
อ่ะ
เริ่มที่หนูนะคะ
อ่ะเริ่มที่หนู
ค่ะ
เป็นจานผลไม้ค่ะแม่
ยาย
ไก่ย่างข้าวเหนียวค่ะ
ไก่ย่างข้าวเหนียวเหรอ
ไก่จ๋อ
มันมันมันใส่มากี่เส้นกี่อัน
หนูเคยกินมันเป็นไก่จ๋อสี่สองไม่รู้หนูมันจะเป็นข้อ
อ่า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 
มันมีสองอันมันมีสองข้อแล้วก็แต่ว่ามันมีน้ำจิ้มอยู่ข้างๆ
อ่า
อืม
โอ้ย มันจะมันจะทำขนาดนั้นเลยเหรอจะขยันกันวางน้ำจ้งน้ำจิ้มเลยเหรอ
แล้วนี่เป็นซอง
ยายเล่าสิลูก
เล่าอะไรคะก็หนูเกิดที่โรงพยาบาลพระมงกุฎค่ะ
ไม่ใช่ค่ะหมายถึงสิ่งของ
หมายถึงมันเรื่องอะไรคะ
หมายถึงสิ่งของอ่ะ
อ๋อไม่ใช่อัตชีวประวัติ
ไม่เอา
ไม่ใช่
ก็จะเป็นไก่ย่างอยู่ในจาน
เออ อ่า
ดูทรงแล้วอ๋อ ประมาณหนึ่งตัว
ไก่ย่างวิเชียรหรือไก่ย่างบางตาล
มันดูมีเนื้อเพราะฉะนั้นน่าจะเป็นบางตาล
บางตาลเหรอ
มันน่าจะเป็นบางตัวนะคะเพราะบางบางตัวก็ไม่มีเนื้อแม่
ไม่ได้บางตัวตัวเดียวไงบาง
บางตัวไปทำอย่างอื่น
เออ
ตัว
สับยังสับยัง
สับแล้วค่ะ
อุ้ยมึงกระพริบตาอี ไปที่เจนนี่เลย
แม่มันคือจานผลไม้ค่ะและหนูว่าจานผลไม้นี้เทย่าเป็นคนเตรียมด้วยแม่
เตรียมอะยังไงอะเตรียมยังไงอะ
มันเป็นจานผลไม้ที่แรปมาแล้วแรปใสๆมาแล้วข้างในเหมือนจะมีชมพู่แดงๆแล้วมีฝรั่งมีน่าจะมี
เออ
ตอนและอีเทย่าไม่แรป
<laughs> รู้เลยเหรอ รู้เลยเหรอเทย่า
อีเทย่าไม่แรปเวลามันเอามาให้มันจะเปิดมาให้เรียบร้อย
แม่ทีมงานสั่งแม่ให้แรปมาหนูว่า
มึงกลับบ้านมึงไปเลย ทายเลยใช่ไหม
อืม
ค่ะ
ฉันว่าเป็นอะไรนะไก่จ้อ
ไก่จ้อ
ไก่จ้อ
แม่แม่เชื่อหนูแม่ต้องหน้าแหกเพราะแม่ไม่ตอบหนู
แม่ผลไม้ของเทย่าหรือเปล่า
ไอ้
ฉันทำฉันไม่น่าฉันพูดฉันเมื่อกี้ฉันทำได้ไม่ดีเลยอ่ะ คำตอบนะคะนั่นก็คือไก่ย่าง เอาได้ข้อนี้นะคะพี่ผัดไทย
โอ้ยเฟลอ่ะ
ศูนย์คะแน
อ่ามา
น
ต่อ
กล่องนี้นะคะนั่นคือ
อะไรอ่ะไอ้บ้า
ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะดูสิ
ตอน
ด่ากูเลย
มึงด่าแม่เหรอ
อันนี้เลยนะอินจะได้เห็นก่อนและยังไม่ตอน แต่ทางนี้ได้ยินเสียงของเขาตอนก่อน
เออ
และเจนนี่อ่ะมาตอนตามจากเสียงคนนี้ส่วนแม่ตอนตามเพื่อนแม่ดีเลย
เอาเพราะฉะนั้นถ่วงเวลานิดนึงนะคะเพราะว่าไม่แน่ใจว่าแม่จะคิดทันหรือเปล่า
เออ
ได้ได้ได้
แต่ไม่แน่ใจว่าแม่คิดออกหรือยัง
แม่กลัวไหมแม่กลัวไหม
กลัว
อุ้ยแม่กลัวด้วยอ่ะ
มันคือ
ถ้าเธอไปดูในอดีตอ่ะฉันเห็นไม่ได้เลยนะ คือมันเหมือน มันมันคือน้อยหน่าเธอนึกออกไหมน้อยหน่าแล้วมัน
หืม
เป็นเมตรเป็นเมตร
มัน เม็ดเม็ดไอไอมันเหมือนหัวงูเขียวมา
อ๋อมันขรุขระ
อ่าอ่า
อยู่มาอยู่เอ้ย
สรุปแม่ตอบอะไรคะ
เธอจะกันน้อยหน่าสิ
อ่าน้อยหน้านะคะ
อีเจนี่สิ่งนี้คืออะไร
หมอนรองคอ
แล้วมึงกลัวทำไม
แล้วมึงตกใจทำไมวะ
แม่ก็ตกหนูก็ตกใจตามคนนี้ไง
อ๋อ
ตอนแล้วอ่ะยายสิ่งที่เห็นอยู่คืออะไร
งู
อ่ะถามยายงูพันธุ์อะไร
หูยพันพันพันกับสายไฟอ่ะ
พันกับสายไฟเหรอ
พันกับหนังยางอ่ะ
พันกับสายไฟ
พันกับหนังยางพันกับเชือก
งูพันกับสายไฟงูชนิดไหน
เมื่อกี้เท่าที่เห็นนะมันก็จะมีงูเห่า
อ่า
เหมือนจะเห็นตัวที่มีแม่เบี้ย
อ๋อมี
อืม
แล้วก็
หลายตัวปนๆกันเหรอ
มีปนๆแล้วก็จะมีแบบตัวเล็กอะไรอย่างเงี้ยตัวแบบอืม
หรอ อ่ะเจนี่หมอนรองคอนี่เป็นหมอนรองคอมีจุกไหมมีจุกเป่าลมไหม
หมอน ไม่มีจ้ะเป็นหมอนรองคอเฉยๆไม่จ้ะลายพื้นสีน้ำตาลจ้ะเรียบเรียบไม่มีฮูดอะไรอย่างงี้ด้วยนะเป็นแค่หมอนรองคอ
ลายการ์ตูนหรือลายอะไร ผ้าอะไรผ้าทำ
ไม่แน่ใจอย่ามองไม่ชัดกันนะ กำยี่จ้ะ
อ๋อผ้ากำมะหยี่เฉยอ่าไม่ใช่กำมะหยี่ กำมะหยี่เฉยเลย
ทำได้ดี
กำมะหยี่
เออ
ทำได้ดี
แม่เนี่ย น้อยหน่าเนี่ยตัดไปเลยเพราะว่าเหมือนกับแม่พยายามชักน้อยแม่น้ำทั้งห้าอารมณ์เมื่อกี้เนี่ยเหมือนหมอดูให้หลอกให้คนเชื่อ
เออ
อ่า
เออ
ส่วนไอเจนเนี่ยมีข้อมูลที่ support มาเรื่อยๆ
เดี๋ยวถ้าเป็นน้อยหนานะกูจะเอายีหัวมึงคอย
งู ยายกล่องนี้คืองูไก่กล่อง
อ่ะ
แม่เต็มยีหัว
สิ่งนี้ก็คือ หนึ่งสอง พร้อมนี่คือ
งู
อาบอลปิงปองทำคะแนนไปได้หนึ่งคะแนนโอ้ตายแล้ว ในทีมพิธีกรมีหนูคนเดียวยังยังตอบไปได้เลย
สกอร์นะเหลือสกอร์นะ
ฉันไม่ได้อะไรเลยเหรอ
แม่ไม่ได้ทั้งถ่ายและใบ้เลย
ตายละ
ไม่ได้อะไร
แม่
เอาวันนี้สนุกสนานไปเห็นว่าวันนี้วันนี้เชื่อว่า
จ้า
โอ๊ย
คุณผู้ชม
เหนื่อย
หัวเราะกันเต็มอิ่มแน่ๆเลยเรื่องของพี่ผัดไทยสนุกสนานมากแล้วก็
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
สม สมคุณค่าการที่เรารอคอยให้พี่ผัดมาคุยกับเรานะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญของเรา
ค่ะ
ค่ะ
อีกครั้งหนึ่งนะคะพี่ผัดไทยดีใจดีๆค่
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณนะแม่นะ
ะ โอ้ยดอกไม้ร้านดอกร้านดอกไม้
ร้านดอกไม้
เนี่ย
Dancing Star Flower สั่งได้นะคะ แอดไลน์ ดี เจ ดี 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 หนึ่งสาม
อ่ะขอเสียงปรบมือให้พี่ผัดไทยอีกครั้งหนึ่งนะคะขอบพระคุณมากนะคะขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ